สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมช่องตินโมเดลนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนด้วยนะครับ หรือมันจะมากกว่านั้นผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ ตามสัญญานะฮะ มารีวิวบ่อดินใหม่ซะและ เข้าไปนะครับ และสะพานใหม่นะครับ ทุกคนก็ ทั้งหมดนี่ช่วยกันทำ รวมถึง ค้อน ค้อนก็ช่วยทำด้วยนะ ค้อนช่วยขุดดิน ก็จะมีแมคโครคันใหญ่ แมคโครคันเล็ก รถไถ แล้วก็มาอัปเดตรถไถก่อนเลยนะครับ อัปเดตรถไถก็จะ แต่ก่อนนะ ก็จะไม่มีตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น แท่ง ราวกั้นสีดำๆเนี่ยนะ แท่งราวกั้นสีดำๆตรงนี้นะ แต่ก่อนไม่มีนะครับ นะ แล้วก็เพิ่มเป็น สายให้มันมีสองอันนะฮะ อันนี้เป็นสายเอาไว้เสียบกับลูกพ่วง ตัวนี้เป็นระบบดัมไฮดรอลิกแบบสมมุติสมมุตินะ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ปกติอันนี้มันจะไม่มีกระบะนะ ปกติอันนี้จะไม่มีกระบะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะ แล้วก็จะมีจุกอันนี้นะครับ เอาไว้ให้ เสียบ ตรงด้านข้างตรงนี้ได้นะ เสียบเข้าไปนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาดูบ่อดินกันนะครับ ผมให้ดูภาพไปแล้วนะ ก็จะมีต้นไม้สองต้นที่ผมเอามาปลูก อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันหอมดี แล้วก็ต้นกะเพรานะครับ นี่นะสะพานใหม่บ่อน้ำก็ ค่อนข้างลึกนะ ทุกท่านทุกคนอยากรู้ว่ามันลึกแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะ ก็นี่นะครับสะพานใหม่นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถของทีมงานนะครับ ก็จะมีต้นไม้ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ขออภัยกับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสะพานใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่ามันลึกแค่ไหน อ่านะครับทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ จมตีนนะครับ มิดตะตุ่มนะคะทุกคน นี่นะ ส่วนตรงนี้จะจะไม่ค่อยลึกนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำแบบไม่ค่อยลึกนะ ก็จะมิดตะตุ่มเลยนะ เป็นจุดลึกที่สุดในบ่อ ขออภัยกับไอ้นี่ด้วยนะครับ ขออภัยกับเท้าผมด้วยนะ นี่นะครับ นะบ่อดินถือว่าอัปเดตให้แล้วนะ ไป โอ้ยเนาะปาดสะพานค่อยพังเลยนี่ ขออภัยกับเสียงด้วย เสียงอุทานด้วยนะทุกคนดูรองเท้า เออนะทุกคนก็บ่อประมาณนี้นะครับ บ่อปกติสะพานตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะ ก็ขยับให้มันเฉียงเฉียงหน่อยนะคะ สวยหรือเปล่านะครับ มาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ อันนั้นเป็นต้นไม้นะคะ ที่ผมทำนะ ผมทำเอาไว้นะครับ ให้บ่อดูสวยนะฮะ ตรงนี้ก็ขุดออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าผู้ติดตามถึงหกสิบคนนะครับ ตอนนี้ก็ห้าสิบแล้ว ถ้าหกสิบคน ผมจะทำการทำบ่อตรงนี้ให้เป็นอีกบ่อหนึ่งเลยนะ อันนี้ผมขุดเอาไว้แล้วนะครับทุกคนนี่เห็นไหม ผมขุดเอาไว้แล้วนะ บ่อตรงนี้นะ อันนั้น อันนั้นบ่อใหญ่นะ ส่วนเนี้ยบ่อเล็ก ผมขุดเอาไว้แล้ว ถ้าเกิดผู้ติดตามถึงหกสิบคนนะผมจะมาทำตรงนี้ต่อเลยนะครับ คอมเมนต์มานะครับ อยากให้ผมทำตรงนี้เป็นอะไรนะครับ ก็ครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้กับช่องเต็มโมเดลด้วยนะครับ บ๊ายบาย